อีกหนึ่ง asset ที่มาแรงมากๆนะคะ ก็คือทองคำค่ะคุณนิกคะวันนี้ all time high อีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ราคาตลาดโลกก็ทะลุ สี่พันสามร้อย นะคะ ตอนนี้ราคาทองคำไทย หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ วันเดียวขึ้น สองพัน บาทเลย คุณนิกมีคำแนะนำกับการลงทุนทองคำณราคาปัจจุบันนี้ที่สูงขึ้นมามากยังไงบ้างคะ
คืออันนี้ก็คงต้องดู สำหรับคนที่ trading นะครับ เพราะว่า เอ่อปกติคน trading เนี่ยอันนี้ไม่มีใครปฏิเสธว่าทองคำเป็นขาขึ้น นะครับ เป็นขาขึ้น นะครับเอ่อซึ่งอ่าพอเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ เราก็คงต้องเกาะ เกาะเส้นค่าเฉลี่ยนะสำหรับผมเนี่ยคือสินทรัพย์เนี่ยมันจะมี ภาพอ่ะโอเค เรามองว่าอ่ะแต่ละสินทรัพย์ตอนนี้เทรนเป็นยังไงขาขึ้น sideway ลงอ่ะทองคำตอบตัวเองได้ละอย่างผมตอบคำถามตัวเองว่าอ่ะทองคำเป็นขาขึ้น นะเป็นขาขึ้นแล้วทีนี้เนี่ยนะครับ เอ่อปกติอ่ะทองคำพอมันทำระดับ all time high แบบเนี้ยนะครับ การหาเป้าเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ก็หา เราเห็นการให้แนวต้านเนี่ยนะครับกันหลายเจ้านะซึ่งทองคำเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่โอ้ทะลุทุกแนวต้านที่ให้กันมาครับตอนนี้ก็บางค่ายก็ให้กันไปแถวๆ สี่พันห้าร้อย หรือบางค่ายเนี่ยให้กัน ห้าพัน เหรียญ นะนี่ก็คือเป็นเป้าที่เริ่มปรับปรับกันขึ้น
ค่ะ
ซึ่งอ่ะในมุมมองแบบเนี้ยมันก็คือยังเป็นขาขึ้นแหละ ผมมองงี้ครับพูดทุกสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าการกลับเข้าสู่ค่าเฉลี่ยของมันนะครับ ซึ่งเราใช้อ่ะเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันอย่างเงี้ย คือถ้าจะรับหรือเก็งกำไรเนี่ยผมว่ารอรับแถวๆ สี่พันสองร้อยสี่สิบ เหรียญนะ แล้วก็จุดที่สำคัญที่ไม่ควรหลุดเนี่ยถ้านักลงทุนลองดูในภาพเนี่ย เส้นสิบวันเนี่ยเขารับอยู่ตลอดนะครับไม่เคยหลุดนะผมเลยมองว่าสมมติ จะกลับตัวเป็นขาลงเนี่ยรอบเนี่ยไม่ควรหลุด สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญ คือถ้าหลุดเนี่ยนะผมว่าอาจจะต้องมีการล็อก profit หรือว่าสำหรับคนที่กำไรมาก่อนหน้านะหรือ หรือ stop loss นะถ้าหลุดโซนนี้ นะครับเพราะว่าอันเนี้ย ทองคำเนี่ยถ้าดู indicator ทางเทคนิคเนี่ย คืออย่าง อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า มัน overbought จน จนแบบเอ่ออยู่ในโซนที่ overbought จนมากไปแล้วอะครับผมเลยคิดว่า ถ้ามีอยู่ก็ let profit run นะแล้วก็วางจุด lock profit กับ stop loss เนี่ยถ้าสำหรับผมนะผมดูตรงเส้นสิบวันนี่แหละนะครับ คือการวัดเป้าตรงเนี้ยนะครับผมคิดว่าจะใช้วิธี Fibo หรือว่าอะไรแล้วก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่า ก็คือมันขึ้นมาเกินมูลค่าที่ หลายๆค่ายให้ไว้ละนะสำหรับผมผมอาจจะใช้กลยุทธ์แบบนี้ครับเทรดตรงเส้นห้าวันถ้ารับอยู่แล้วก็ไม่ควรหลุดตรงเส้นสิบวันครับ
แล้วคือถ้าเป็นฝั่งที่ ถือลงทุนล่ะคะไม่ใช่เทรดเดอร์นะคะเป็นคนที่อยากจะ ถือแล้วก็เก็บระยะยาวนะคะมันใช่จุดที่จะซื้อเพิ่มหรือไม่ หรือควรต้องรอย่อแล้วค่อยซื้อคะ
ถือระยะยาวนี่ผมคิดว่า สำหรับผมผมอาจจะไม่ได้แนะนำ มากนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ ต้องกลับไปเท้าความก่อนว่าทองคำรอบนี้ขึ้นมาเพราะอะไร หนึ่งนะครับความกังวลตั้งแต่ government shutdown นะครับ ก่อนหน้านี้ขึ้นมาเพราะว่า trade war ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถูกไหมฮะ แล้วก็ล่าสุดก็ที่ขึ้นมาเมื่อวานก็อาจจะกังวลเรื่องสภาวะเศรษฐกิจสหรัฐเพราะมีสองแบงก์เนี่ยภูมิภาคที่มีประเด็น ทองคำก็เลยขึ้น แต่ถ้าสมมติสถานการณ์มันกลับทางกันล่ะ นะกลับทางกันคือ government shutdown กลับมาคลี่คลายได้ นะถ้าสถานการณ์ การเมืองอเมริกากลับมาปกติ อ่าอันนี้ที่เคยหนุนขึ้นมาผมว่าอาจจะเกิดการ sell on fact ก็ได้นะ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ถือกลางยาวเนี่ยผมคิดว่า อาจจะไม่ใช่จังหวะนะครับเพราะว่า เอ่อเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่ขึ้นมาบนเหตุผลที่ไล่เรียงไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดสถานการณ์ต่างๆมันกลับทางเลยนะครับแล้วก็ทองคำอาจจะ สำหรับผมผมคิดว่า มันขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงอาจจะแบ่งเงินเป็นลักษณะคือสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่แบ่งเงินบางส่วนนะครับมาลงทุนมากกว่าที่จะแบบถือกลางยาวครับ
ค่ะ ค่ะ แต่คือคนที่ถือมาอยู่แล้วเนี่ย อ่า เขาควรต้องอาศัยจังหวะเนี้ยเพื่อขาย หรือว่าคือก็ยังคงทำตามเป้าหมายต่อไป คือถ้าถือกลางยาวเนี่ยคุณก็ถือต่อไป คุณแค่ไม่ซื้อเพิ่ม
คือสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะเป็นภาพแบบนั้นคือถ้าจะซื้อเนี่ยก็คือใช้เงินส่วนน้อย นะครับแบ่งเงินส่วนน้อยมาลงทุน
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดจะ มีอยู่แล้วแล้ว ถือไปเนี่ยสำหรับผมผมก็จะปล่อยให้ run trend เพราะว่าอะไรที่เป็นขาขึ้นผมคิดว่า ถ้ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นเราก็ถือมันต่อนะครับซึ่งแนวต้านเนี่ยจริงๆผมว่าทางจิตวิทยาจะมีโซน
ค่ะ
สี่พันสี่ร้อย หรือ สี่พันห้าร้อย เหรียญนี่แหละนะครับแต่ถ้ามองไกลขึ้นไปหน่อยเนี่ยบางค่ายให้กัน
ค่ะ
ห้าพัน เหรียญอันนี้ก็
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเป้าเลย